สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น EP ที่ 364 หรือ 364 นะคะ 1 เซตจะมี 3 กระถางนะคะ ราคา 160 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่ทัน EP ที่แล้วเนาะ EP 363 นะคะ วันนี้ก็จัดมาเพิ่มให้อีกนะคะ เป็น EP ที่ 364 นะคะ ไม้จะอยู่ในกระถาง 4 นิ้วทั้งหมดนะคะ ทั้ง 3 กระถางเลยนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 21 มกรานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 22 มกรานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถาม หรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง EP เนาะ EP ที่ 364 นะคะ ดูเซตเผื่อไว้สักเซต2เซตนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ จะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปดูอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันเนาะ เซตที่1นะคะ กระถางที่1ตัวนี้จะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางเลยนะคะ เอาไปปลูกนอกตู้นี่คือสีแบบแดงมากเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นกอได้เลย รวยล้นฟ้าไทย2จะเป็นไม้ป้าย ตัวนี้จะเป็นเทเวศนฤมิตนะคะ นี่ใบใหม่ล่าสุดป้ายแบบจึ้งๆเลย เทเวศนฤมิตนะคะ กระถางที่2 กระถางที่3จะเป็นยุทธหัตถีนะ เป็นไม้เก่านี่ กัดเป็นชมพูมาแล้วนะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางเหมือนกันนะคะ ยุทธหัตถีนะคะ เซตที่1นะคะ เซตต่อไปเซตที่2กระถางที่1ตัวนี้จะเป็นเศรษฐีริมนาคนะคะ ตัวนี้ชอบแดด เอาไปไล่แดดก็จะกัดเป็นสีชมพูนะคะ ก็จะคล้ายๆกับหลวงพ่อพูนนะคะ แต่ก็สีเขาอาจจะคล้ายๆกันนี่นะคะ เศรษฐีริมนาคนะคะ1 2ตัวนี้จะเป็นบอนกาบพรสวงเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ พรสวงนะคะ ได้ไปเลย2ต้นนะคะ ข้อดีของชุดเซ็ตก็คือราคาถูกรวมส่งด้วยนะคะ ข้อเสียเลือกต้นเองไม่ได้แค่นั้นเองเนาะนี่นะกระถางที่3จะเป็นสีคุณปลื้มนะคะ มีตำหนินิดนึงแต่ไม่เป็นผลนะคะ เดี๋ยวก็มีใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ2ต้นนี่นะคะ ใหญ่1เล็ก1สีคุณปลื้มนะคะ2ต้นในกระถางเซตที่2นะคะ เซตต่อไปเซตที่3กระถางที่1ตัวนี้จะเป็น9ทับนะคะ ด่างทุกใบ ด่างขาวด่างเหลืองเป็นฟอร์ม3ต้นหลอดใหม่กำลังท้องนะคะนี่9ทับนะคะ1 2 พรพุทธะนะคะ ไม้เหลืองด่างนะคะเนี่ยโตเต็มที่ก็จะมีเป็นเม็ดแดงเม็ดขาวชมพูแบบนี้นะคะนี่สวยกว่านี้อีกนะคะ3ตัวนี้จะเป็นเมืองพิจิตรนะคะ เป็นหน้าจดทะเบียนเลยสีแดงนะคะ ที่สวนก็จะมีหน้าแดงกับออกเป็นเขียวนะคะ จะเป็นหน้าแผงเนาะนี่นะคะ เมืองพิจิตรนะคะ3เซตที่3นะคะ เซตต่อไปเซตที่4นะคะ กระถางที่1จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ ใบนี้วันส่งอาจจะเริ่มเหลืองเนาะจะเอาออกให้ก็จะเป็นฟอร์ม3ใบ นี่นะคะ แต่เขาก็ด่างหมดทุกใบเลย หลอดใหม่ก็ด่างนะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ1 2ตัวนี้หนุมาน ทรงเครื่องนี่เริ่มกัดแล้วนะคะหนุมานทรงเครื่องนะคะ2 3บันดาลทรัพย์บันดาลเงินบันดาลทองเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ไม้ตัวนี้ เซตที่4นะคะ เซตต่อไปเซตที่5นะคะ กระถางที่1ตัวนี้จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถาง ดูนะคะ ด่างสวย2ต้นนะคะ พรเจ้าสัวนะคะ กระถางที่1กระถางที่2เป็นไม้เก่าเล่าปีนะคะ เป็นไม้กัดสีเนาะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางเหมือนกันนะคะ นี่ เล่าปีนะคะ กระถางที่3นี่นะคะ ตัวแผง เมืองพิจิตรนะคะ หน้าแผง นี่นะคะ เทียบให้ดูเนี่ย ก็จะมีหน้าแดงกับหน้าเขียวเนาะก็จะสวยคนละแบบนะคะ เมืองพิจิตรนะคะ เซตที่5นะคะ เซตต่อไปเซตที่6นะคะ กระถางที่1ตัวนี้จะเป็น วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ โตขึ้นพื้นแดงเข้มขอบเขียวใบแข็งก้านแข็งเลยนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถาง ยิ่งเป็นกอยิ่งสวยนะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ2สีคุณปลื้ม ฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ สีคุณปลื้มนะคะ กระถางที่3อุสามณีนะคะ เนี่ยเริ่มกัดละ กัดแดงนะคะ จะกัดเป็นสีแดงเนาะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อุสามณีเซตที่6นะคะ เซตต่อไปเซตที่7เป็นเซตไม้ป้ายคะกับกัดสีเนาะกระถางที่1เจ้าสาว นี่นะคะ ดูใบใหม่ๆป้ายสวยเลยนะคะ เจ้าสาวนะคะ2เพชร ศรีปทุมเนี่ยจะเริ่มกัดเขาจะกัดพื้นชมพูก็คือแทบจะไม่เห็นเขียวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เพชรศรีปทุม3จะเป็นเพชรมณฑล นี่นะคะ รูปที่ขึ้นดูคือต้นแม่ที่ปูไว้นอกตู้นะคะ หน้านั้นเลยเนาะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ เซตที่7นะคะ เซตต่อไปเซตที่8นะคะ กระถางที่1จะเป็น กรุงเทพนะคะ กรุงเทพ ก็คือหน้าเขาจะเข้มกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ไซส์นี้ก็คือยังไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ ต้องโตขึ้นอีกนิดต้องมี2ต้นในกระถางนะคะ ใหญ่1เล็ก1กรุงเทพนะคะ กระถางที่1 2ตัวนี้จะเป็นเพชรแต้มพลอยนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ เนี่ยกัดสีสวยมากสีหวานๆเลยนะคะ2ต้นในกระถาง กระถางที่3เพชรสีนินนะคะ เป็นไม้หน้าเข้มใบแข็งก้านแข็งเลย นี่เพชรสีนินนะคะ เซตที่8นะคะ เซตต่อไปเซตที่9โอ้เซตที่9นี่มี2ต้นในกระถางหมดเลย1สบายนางฟ้านะคะนี่ เซตที่9นี้น่าจะมีสำรองนะคะสบายนางฟ้ามี2ต้นในกระถางก็คือ จะกัดพื้นแดงนะคะ กระถางที่2ก็ จะมีทั้งแผงและป้ายนะคะ เป็น ท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ ก็มี ทั้งแผงและป้ายนะคะ เนี่ยแผงเขาก็จะเป็น แบบนี้พื้นแดงหมดแล้วก็ขอบเขียวเนี่ยอันนี้ก็คือป้ายท้าวหิรัญเลยนะคะ เนี่ยท้าวหิรัญพนาศูนย์1ต้น แผง1ต้นนะคะ2ต้นในกระถาง กระถางที่3กาญจนาโพทองก็2ต้นในกระถางนะคะ เซตที่9นะคะ เซตต่อไปเซตที่10นะคะ กระถางที่1ตัวนี้จะเป็นหงดารุณนะคะ มี2ต้นในกระถางเนี่ย ต้นใหญ่นี้เริ่มกัดหน้าละ ต้นเล็กก็เริ่มเหมือนกันนะคะนี่ดูใบใหม่ ตัวนี้เป็นกอ ยิ่งกอใหญ่ยิ่งสวยนะคะ เวลาเขากัดหน้ากัดสีเนาะหงดารุณนะคะ2วิษณุกรรมประสิทธิ์ก็2ต้นในกระถางนะคะ นี่ ความสวยก็คือตัวเต็มที่จะแดงสวยเลย กระถางที่3ธาตุบางแก้วนะคะ หน้าม่วงหน้าชมพูแบบนี้สวยๆเลย กระถางที่3นะคะ เซตที่10นะคะ เซตต่อไปเซตที่11นะคะ1จะเป็นหลวงปู่หิน เป็นหน้าเขียวอยู่เนาะดูที่ปูขึ้นให้ ที่ปูขึ้นรูปให้ดูก็ยังไม่กัดสุดเหมือนกันนะคะ แต่ความสวยก็คือกำลังสวยมาเลยเนาะนี่นะคะ2ต้นในกระถาง เอาไปปลูกได้เลย เดี๋ยวเขากัดเขาจะสวยมาก2จะเป็นริมขอบฟ้านะคะ ริมขอบฟ้าก็จะเป็นไม้ด่างตรงปลายๆแบบนี้ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ ริมขอบฟ้านะคะ นี่3จะเป็นสีพนมมาศเป็นด่างใบกลมนะคะ ด่างคล้ายเจ้าปอแก้วแต่ว่าพื้นเขาจะสีเข้มกว่า นี่นะคะ เซตที่11นะคะ เซตต่อไปเซตที่12เซตสุดท้ายของวันนี้นะคะ มี12เซตเนาะ กระถางที่1มหาเศรษฐีนะคะเนี่ยป้ายสวยๆเลยเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ อดีตก็คือ เคยแรมามากๆเหมือนกันนะคะสำหรับไม้ตัวนี้ นี่นะคะ มหาเศรษฐีใครเข้าวงการบอนสีที่มีตอนนี้ใหม่ๆก็คือจะรู้ราคาจริงๆนะคะ ว่าแรงมากเหมือนกัน กระถางที่2พิษณุโลกใบกลมเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะใบแข็งก้านแข็ง พิษณุโลกใบกลมเป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งนะคะเนี่ย สีเขาจะกัดเป็นหน้าเข้มๆแบบนี้2ต้นในกระถางนะคะกระถางที่3เศรษฐีสุพรรณนี่ใบใหม่ๆมาเริ่มกัดพื้นละเขาไม่ได้กัดแค่นี้นะคะเขาจะกัดสวยมาก เดี๋ยวถ้ามีรูปเดี๋ยวปูขึ้นรูปให้ดูเนาะสวยมากท่านไหนเคยเลี้ยงก็จะรู้ความสวยนะคะแต่ท่านไหนยังไม่เคยนะคะดูต้นแม่ได้เลยสวยมากนี่ เซตที่12นะคะสำหรับวันนี้ปูก็จัดชุดเซตมาให้เลือกทั้งหมดเลย12เซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ